สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมาทำ Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่า บทสรุปนะคะ เรื่องราวความรักของคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะคะ โดยวันนี้นะคะ หญิงก็จะมีให้เลือกสองพายนะคะ พายแรกก็คือกำไล หินนี้นะคะ กำไลเสริมความรักนี้นะคะ ก็สั่งจองกันมาได้นะคะ ยังมีของอยู่นะ แล้วก็พายที่สองก็คือกำไลหินนี้นะคะ อันนี้เสริมเรื่องเงินทองนะคะ หนึ่งกับสองนะคะ เสริมความรักเสริมเงินทอง นะคะ บูชากันได้นะคะ ราคาบูชาเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ก็รายได้ส่วนหนึ่งจะไปทำบุญให้กับเด็กกำพร้านะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่กองแรกกันเลยนะคะสำหรับใครที่เลือกกำไลนี้นะคะ ขอดูลัคนาราศีของคุณหรือเขาหน่อยนะคะ ว่าอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ ก็มีชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก ชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ราศีกุมนะคะ โอ้โหมาเกือบหมดเลยนะคะ มีกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีเมษสิงห์ธนู แล้วก็ราศีกุมนะคะ ที่ ไพ่กองเนี้ยเด่นๆนะคะ ราศีเด่นๆเนาะ ทีนี้นะคะไปดูว่า ไปดูก่อนว่าความรู้สึกของคุณน่ะที่มีต่อเขาน่ะมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบเดียวจ้ะ ห้าถ้วยนะคะ คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ห่างกันไปหรือเปล่านะคะ คุณยังทำใจไม่ได้นะคะ คุณยังคิดถึงเขาอยู่ยังตัดไม่ขาดนะคะ Hermit นะคะ สถานการณ์ความรักเนี่ยมันน่าอาจจะเงียบกันไปนะคะ แล้วคุณก็ยังรู้สึกคิดถึงเขาอยู่นะคะ คิดถึงเขาได้กลับมาทบทวนเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะ แปดเหรียญนะคะ แปดเหรียญนี้จะเป็นความรู้สึกที่แบบว่า เอ่อสม่ำเสมอหมายถึงคุณน่าจะเคยแบบชอบเขายังไง คุณก็ยังชอบเขาอย่างนั้นนะคะ หรือรักเขายังไง คุณยังรักเขาอย่างนั้นอยู่ ความรู้สึกไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะ จากที่เคยรู้สึกตั้งแต่แรก หญิงว่าคุณรักเขานะคะ แล้วคุณก็รักเขาเหมือนเดิม ต่อให้จะเลิกกันไปแล้ว หรือว่าจะเงียบไป หายจากกันไปแล้วนะคะ Two of Cups นะคะ สองถ้วย แล้วคุณรัก คุณรักเขานะคะ คุณรักเขามากด้วยนะคะ อืม แต่ทีเนี้ยมันเหมือนจะเลิกกันไปแล้วอะนะคะ Judgment นะคะ Judgment ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาคุณอาจจะเคยคิดว่าอุ๊ยขอโทษ <laughs> คุณอาจจะเคยคิดว่าแบบเออเลิกกันไปเดี๋ยวคุณก็คงลืมเขาได้นะคะเลิกกันไปเนี่ยเดี๋ยวคุณก็คงแบบ ทำใจได้นะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันทำใจไม่ได้นะคะมันเป็นอีกแบบนึงแบบอย่างอีกคือเป็นความรู้สึกอีกแบบนึงที่คุณไม่ได้คิดไว้อะนะคะแบบคุณคิดว่าคุณอาจจะลืมเขาได้หรือว่าคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่ได้รักเขามากอย่างเงี้ยนะคะมันกลับกลายเป็นอีกแบบนึงว่าจริงๆแล้วคุณรักเขามากคุณลืมเขาไม่ได้คุณตัดเขาไม่ขาดนะคะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะไปดูว่า ฝั่งเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ The Star นะคะ The High Priestess นะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือดาบนะคะ สามไม้เท้านะคะโอเค ความรู้สึกต่อของเขานะคะที่มีต่อคุณ คือ คุณเนี่ยนะคะยังเป็นคนที่ อยู่ในใจเขานะคะเขาไม่ลืมคุณเหมือนกันนะคะหญิงมองว่าเออ The High Priestess ขึ้นมากับพวกอัศวินเนี่ยหญิงมองว่าเป็นเรื่องของอารมณ์มากกว่านะคะเขาอะแล้วมันปิดจบด้วยสามไม้เท้าหมายถึงว่าคุณอาจจะทะเลาะกันหรือว่ามีปากเสียงกันหรือมีเรื่องเข้าใจผิดกันแล้วอารมณ์เนี่ยมันขึ้นนะคะมันแบบเหมือนกับว่า มันมีความโกรธมันมีความ มุทะลุนะคะแบบเหมือนกับมัน ยังคุยกันไม่ได้ตอนนี้นะคะ อาจจะมีความเข้าใจผิดว่า มีการนอกใจกันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็หรือคุณอาจจะเข้าใจเขาผิดนะคะหรือเขาอาจจะเข้าใจคุณผิดก็ได้นะคะแล้วเกิดการทะเลาะกันนะคะแล้วก็ หรืออาจจะเป็นอารมณ์เป็นหลักนะคะ ทีนี้เขารู้สึกไงกับคุณเขายังรู้สึกคิดถึงคุณตลอดเวลานะคะ อยากมาหาคุณนะคะเขาอยากจะมาเจอคุณอยากจะมาหาคุณตอนนี้เลยนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงคือเขาจะต้องรอเวลาก่อนนะคะแบบมีสามไม้เท้าแบบรอจังหวะ รอเวลาให้แบบทุกอย่างมันคลี่คลายไปก่อนไหมหรือแบบคุณอาจจะเพิ่งทะเลาะกันแล้วมีปัญหากันนะคะเขาก็ยังมีความคิดถึงคุณนะคะอยากจะมาหาคุณนะคะ แต่คุณเนี่ยรักเขามากนะคะ ทีนี้นะคะมาดูบทสรุป เรื่องราวของคุณกับเขานะคะ มี Lovers นะคะ เก้าดาบนะคะ สามดาบนะคะ สิบถ้วยนะคะ สิบไม้เท้านะคะ โอเค บทสรุปนะคะ หญิงว่าคุณน่าจะได้ลงเอยกับคนนี้นะคะ อาจจะเป็นการแต่งงาน การมั่นหมาย คอมมิตเมนต์ อะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะสิบถ้วยมากับเหมือนกับเป็นไพ่ที่เรื่องความรักความรักที่ดีที่สุดอีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ happy ending มากนะคะ แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นน่ะนะคะ คือ คือที่จะได้ไปสู่จุดการแบบลงเอยกันนะ เพราะคุณสองคนเนี่ยก็ยังรักกันอยู่นะคะ ด้วย The Lovers เนาะ มันแบบเหมือนกับอาจถูกจริตนะคะ ถูกใจ ถูกแบบคุยกันถูกคอ หรือไม่ก็เวลาอยู่ด้วยกันมันก็มี มีความสุขมากๆ ไม่ค่อยมีความทุกข์นะคะ แต่คุณอาจจะทะเลาะกัน มีเรื่องเข้าใจผิดกัน ต่างคนก็ต่างคิดถึงกันนะคะ แล้วก็ทิฐินะ มี มี มีบางคนที่เป็นมีทิฐิอยู่ปากแข็งนะคะ ไม่ค่อย เอ่อ ไม่ค่อยอ่อนข้อเท่าไหร่ ก็ต้องให้แบบ เอ่อ เวลามันผ่านไปแล้วก็ความรู้สึกนึกคิดมันเบาลงนะคะ แล้วก็จะหันกลับมาคุยกันเองนะคะ สามดาบเนี่ยนะคะ ถ้าเป็น เอ่อ ในกรณีที่เป็นรักสามเศร้ามีไหมนะคะ ด้วย The High Priestess นะ หญิงก็มองว่าอาจจะมีส่วนเหมือนกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณกับเขาน่าจะได้กลับมาลงเอยกันนะคะ สามดาบเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องการงอนกันก็แบบอย่าขั้นต่ำสามเดือนหกเดือนนะคะ ก็ลองดูนะคะ แต่ สุดท้ายแล้วนะคะ สิบดาบกับสิบ สิบถ้วยกับสิบไม้เท้านะ มันสำเร็จอยู่แล้วนะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ แต่มันจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคนิดหนึ่งนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะมาดูคำแนะนำจากไพ่หน่อยนะคะ The Devil นะคะ Six of Cups นะคะ หกถ้วย The Magician นะคะ The Fool นะคะ สามเหรียญนะคะ ความโกรธนะคะ ความโกรธ ความผิดหวังอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ภายใต้อารมณ์ของเราเนี่ยนะคะ หรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ ที่ปัญหาบุคคลที่สามนะคะ บุคคล รักซ้อนหรืออะไรที่เราเจอเนี่ยนะคะ บางทีมันเข้ามาเพื่อทดสอบเนาะ เดี๋ยวคุณก็จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ มาเริ่มต้นกันใหม่ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นนะ The Magician กับไพ่หมายเลขศูนย์เนี่ยนะคะ คือแบบเป็นการเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ก็ ถ้าเกิดได้มีการเริ่มต้นกันใหม่ก็ให้เคลียร์กันนะคะ มีสามเหรียญนะคะ ให้หันหน้าเข้าหากัน ให้หันหน้าคุยกันปรึกษากันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเพราะอะไร แล้วเราพร้อมที่จะให้อภัยกันได้ไหม แล้วคุณก็จะผ่าน ปัญหาหรืออุปสรรคตรงนี้ไปได้ แล้วก็ได้ลงเอยกันในที่สุดนะคะ ไว้ ทุกคน โซเมต คุณเป็นคู่กันน่ะ Cassette นะคะ มันเหมือนกับเป็นการ replay อะ replay ความรู้สึก replay เรื่องราวเก่าๆ คือได้กลับมาหากันแน่ๆนะคะ คือคุณเนี่ยจะต้องคุณหรือเขานะคะ ต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างห่างกันช่วงนี้ให้เป็นมาโฟกัส โฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักนะคะ อย่าไปโฟกัสที่เขานะว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ เมื่อไหร่เรื่องราวของเรามันจะดีขึ้น เมื่อไหร่เขาจะกลับมาง้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลบไปก่อนนะคะ ให้คุณแบบหันกลับมาใส่ใจตัวเองนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองเนาะ หมายถึงว่างานของเราดีหรือยัง รูปร่างหน้าตาเราดีหรือยัง ผิวพรรณเราแบบโอเคไหม เราโทรมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Attraction นะคะ มากับไพ่ สิบถ้วย สองถ้วยนะ แบบมัน มันเป็นเหมือนกดแรงดึงดูดนะคะ ที่ยัง ดึงดูดคุณสองคนเข้าหากันนะคะ Finance and Career นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องงานก็ได้นะคะ ที่เข้ามาแทรกทำให้แบบมันจัดการแบบสองอย่างพร้อมกันไม่ได้นะคะ เขาอาจจะแบบเหตุผลนี้ทำให้ต้องห่างกันไปก่อนนะคะ True Love นะคะ มาทั้ง Soulmate ทั้ง True Love ยังบอกแล้วว่ากองเนี้ยสุดท้ายแล้วคุณได้ลงเอยกันนะคะ ลงเอยกัน Happy Ending นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันเลยเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ หญิงก็จะอัปโหลดคลิปลงเรื่อยๆนะ วันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน วันนี้ปวดหัว นะคะ หญิงก็เลย ไม่ค่อยดีดเท่าที่ทุกคนเคยรู้จัก เจ้าหญิงเวอร์ชันดีดๆนะคะ โอเค สำหรับไพ่ที่สองนะคะ ใครที่เลือก กำไลนี้นะคะ กำไลหินสีนี้นะคะ โอเค ไปดูลัคนาราศีของคุณหรือเขาหน่อยนะ ว่าเป็นอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ มีราศีกรกฎนะคะ ราศีเมษค่ะ ชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ มีพฤษภกันมังกรนะคะ กรกฎ เมษ แล้วก็พิจิกนะคะ ที่เด่นๆในกองนี้นะคะ ทีนี้ไปดูนะคะว่า ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้นนะคะ อ๋อ ตอนแรกหญิงเลือกกองที่หนึ่งนะคะ ไม่ได้จบไปแล้วค่อยมาเลือกนะ เลือกไปแล้วนะคะ แต่ไม่ได้พูดให้ฟัง โอเค Hangman นะคะ The Fool นะคะ The Sun นะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ Two of Cups นะคะ เมื่อกี้คนกองแรกก็ได้ Two of Cups อะนะคะ คือ ความสัมพันธ์คุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการหยุดนิ่ง หยุดพัก หยุดเบรก หรือว่าเลิกกันไปแล้วนะ เป็น The Fool นะ เป็นไพ่คนโสดนะคะ หรืออาจจะเป็นความรักที่แบบอาจจะเพิ่งเริ่มต้น ไม่ได้เรียน ไม่ได้รู้จักอะไรกันมากนะคะ ประมาณนี้ และคุณรู้สึกยังไงคะ คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ดูดี โปรไฟล์ดี อาจจะหน้าตาดีครบเครื่องนะคะ แล้วก็คุณอยากจะเริ่มต้นความรักนี้ อยากจะมั่นคงในความรักครั้งนี้ แล้วคุณก็รู้สึกรักเขาแล้วนะคะ เป็นแบบอารมณ์แบบปลื้มปลื้มปลื้ม รู้สึกรัก รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่นะคะ แล้วอีกอย่างนึงที่หญิงได้ยินนะ หญิงรู้สึกว่าคุณจะรู้ว่าแบบ รู้สึกว่าแบบถ้าไม่ได้คนนี้ไม่เอาแล้วอะ อะไรอย่างเงี้ยแบบต้องได้คนเนี้ย ถ้าไม่ได้คนนี้ก็ไม่อยากมองใครแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้ไปดูว่าฝ่ายเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Judgment นะคะ สองเหรียญนะคะ สองดาบนะคะ The Tower นะคะ หลายใบมาก สิบเหรียญนะคะ โอเค เขาเนี่ยนะคะ เขารู้สึกว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ เขาไม่แน่ใจนะคะว่าเขา เขาไม่แน่ใจในตัวคุณนะคะ เขาอะมีความแน่ใจในตัวเองแหละ ว่าเขาเนี่ยเจอคุณแล้วเขาก็รู้สึกแบบ เฮ้ยใช่เลยนะคะ เป็นมากับ อ่า มันมีสิบเหรียญด้วยอะ มากับ The Tower นะคะ มีมากับ Judgment แบบ เจอคุณแล้วรู้สึกว่าคุณก็คือคนที่ใช่สำหรับเขานั่นแหละ แต่ทีนี้เขามานั่งคิดว่าแบบ คุณจะชอบเขาจริงๆหรอนะคะ พลังงานสลับกันได้นะคะ คือคุณจะชอบเขาจริงๆหรอ เขาไม่แน่ใจอะว่าคุณจะชอบเขา หรือเปล่านะคะ คุณอาจจะมีคนเข้าหาเยอะก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะไม่ค่อยแสดงออก นะคะ คุณอาจจะคุยกันน้อย อาจจะไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ว่าคุณชอบเขามากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยแน่ใจ เขาอาจจะเคยเจอใครสักคนหนึ่งที่แบบว่า เวลาจะเข้าหาเขามันจะแอคทีฟมากกว่านี้ หรือว่าแบบส่งข้อความหาเขาถี่กว่านี้ หรือแบบ คุยกับเขาบ่อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยไม่มั่นใจว่าคุณนะชอบเขาจริงๆไหม แต่เขาอะนะคะ อยากจะลงเอยกับคุณ เขามีความรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่เหมือนกันนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เหมาะสมกับเขานะคะ เหมาะสมในทุกๆอย่างนะ ทุกๆด้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามีคุณเข้ามาในชีวิตมันน่าจะเติมเต็มหรือว่าน่าจะทำให้ชีวิตรักของเขาสมบูรณ์แบบนะคะ โอเคทีนี้นะคะ เรามาดูบทสรุปของคุณกับเขาหน่อยว่า สรุปแล้วอ่ะจะเป็นยังไงนะคะ จะได้ลงเอยกันไหมนะคะ ห้าเหรียญนะคะ King of Wands นะคะ Three of Swords นะคะ สามไม้เท้านะคะ สี่เหรียญนะคะ โอเค หญิงว่ากองนี้นะ โอกาสที่คุณจะสมหวังกันนะมันค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะ เพราะว่าต่างคนเนี่ยต่างก็รู้สึกชอบกันอยู่ แต่การแสดงออกเนี่ยมันน้อยเหลือเกินนะคะ มันแบบ มันก็ เขาเรียกอะไรอะเก็บความรู้สึก นะคะ แล้วก็ กลัว กลัวที่จะแสดงออก กลัวที่จะผิดหวังนะคะ กลัวว่าเขาจะไม่ชอบเรา กลัวว่าจะคิดไปเอง กลัวว่า ถ้าไปจีบแล้วกลัวเขาปฏิเสธอะไรเงี้ยนะคะ คือ มัน ถ้าไม่ติดอยู่ตรงนี้นะคะ มันมีโอกาสนะคะ ที่จะสมหวัง เพราะต่างคนจะต่างกักความรู้สึกอะนะคะ แบบ คือมันจะเป็นแบบเนี้ยสี่เหรียญอะมันจะแบบกลัวๆแล้วสามดาบแล้วก็คือไม่ค่อยยอมใครอยู่แล้วว่าสามดาบ แล้วก็สี่เหรียญก็กลัวๆแบบไม่ยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ยังอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ จะสมหวังค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ โอเคทีนี้ ไปดูไพ่คำแนะนำหน่อยนะคะ Lovers นะคะ Queen ถือไม้เท้านะคะ มือไพ่คู่ขึ้นนะ Death นะคะ ห้าถ้วยนะคะ แปดไม้เท้านะคะ ไพ่นะคะน่าจะออกมาบอกว่าถ้าคุณรักใครสักคนคุณชอบใครสักคนเนี่ยคุณจะต้องแสดงออกนะคะ คุณจะต้องทำให้เขารู้ว่าคุณถูกใจเขาแค่ไหนนะคะ คุณต้องมี passion นะคะ อย่างเงียบนะคะไพ่ Death มาแสดงถึงแบบไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการแสดงออก ไม่มีการ action ใดๆ เพราะพอคุณไม่มีการ action ใดๆเนี่ยเขาก็ไม่รู้นะคะ มันก็จะเป็นห้าถ้วยก็คือแบบ ก็ยังรักอยู่อย่างนี้แหละแต่ว่ามันยังไม่ มันยังไม่สำเร็จนะคะ มัน แล้วคุณก็จะยังลืมเขาไม่ได้ เพราะเขาถูถูกใจคุณเหลือเกินอะนะคะ คุณต้องพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ให้มันเป็น step ถัดไป ไม่ใช่ว่าความรักครั้งนี้ของกองเนี้ยจะไม่สำเร็จเลยนะ แต่ว่าเหมือนกับคุณจะต้องหันกลับมาทำให้มันมี step ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แบบรอ รอให้เขาเข้าหาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณต้องเข้าหาเขาด้วยนะคะ เพราะคนคนนี้หญิงว่าคนคนนี้เขาเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ไม่มั่นใจเท่าคุณอะนะคะ อืม เดี๋ยวขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ Passion นะคะ Coffee Cup นะคะ คุณแบบคุณสองคนอะมี passion ต่อกัน หาเวลานะคะ ไปอาจจะแบบ ไปเดทกันอะนะคะ ไปแบบ ทานกาแฟกันไหมนะคะ หรือว่าไปกินข้าวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หาเวลา ไปไปเจอกันอะนะคะ บ่อยๆนะคะ อันนี้เป็นไพ่แบบ มันเป็นมันมันเหมือนเป็นการเป็นโลงศพนะมากับเดทนะคะ เป็นแบบมันหมายถึงการ transformation นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณ อยากที่จะให้มันเปลี่ยน คุณต้องทำให้มันเปลี่ยนไปนะคะ จากสภาวะที่คุณแบบแค่แอบชอบหรือว่าคุณยังโสดนะคะ คุณต้องแบบ ถือให้มันเป็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ คุณจะต้องจับ ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่บางคนอะรอมาตั้งนานไม่เจอไม่เจอใครถูกใจสักทีนะคะ พอเราเจอคนที่ถูกใจเราก็เข้าหาเลยนะคะไพ่จะบอกอย่างนั้นนะ การที่คุณจบกับใครมานะคะ การที่คุณเลิกกับใครมา การที่คุณไม่สมหวังกับความรักครั้งนั้นมา มันเพื่อที่จะทำให้คุณมาเจอกับความรักครั้งใหม่ครั้งนี้นะคะ เป็น new beginning นะคะ โอเค ทีนี้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ไว้แต่แล้ว แป๊บนึงนะคะ กระจุยกระจายเก่งจังเลย Stay optimistic about your love life นะคะ คุณต้องคิดบวกนะคะ Unrequited love นะคะ แล้วก็ romantic feeling ไพ่สามใบนี้ทำให้หญิงมองถึงไพ่เดทที่ขึ้นมา ไพ่ coffin ที่ขึ้นมา ไพ่ เอ่อ มันเหมือนกับว่า คนสองคนน่ะนะคะ คิดว่าความรักครั้งเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ มันแบบเขาไม่ชอบเราหรอก เราไม่เหมาะกันหรอก หรือยังไงก็แล้วแต่สลับขั้วคิดแล้วคิดเหมือนกันนะคะ มันทำให้ความรักมันไม่ไปต่อนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนความคิดนะคะ ที่ว่า มันเป็นแบบกฎแรงดึงดูดอย่างหนึ่งนะ ที่ถ้าเราอยากจะได้อะไรนะคะ เราก็ต้องคิดว่าเรามีสิ่งนั้นแล้วอะไรทำนองนี้นะคะ อย่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ทุกอย่างมันเป็นไปได้นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นกองที่สองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะ สำหรับกำไรความรักนะคะ จะพร้อมส่งแล้วนะคะ ใครอยาก จะ บูชานะคะ ก็ ไลน์มาทำได้นะคะ แล้วก็ถ้าดูดวงนะคะ สามคำถามก็แจ้งสลิปแล้วก็ฝากคำถามไว้ได้เลยนะคะ หญิงก็จะตอบให้ภายในวันนั้น ส่วนโทรคุยนะคะ นัดเวลากันก่อนเนาะ เพราะว่าจะมีคิวรออยู่แล้วด้วย แล้วก็ไม่ค่อยมี หญิงไม่ได้ดูทั้งวันนะคะ อาจจะต้องนัดเวลากันก่อนเนาะ สำหรับการปรึกษาเรื่องชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรัก การเงินการงานนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ปัญหาหัวใจนะคะ อันนี้แบบ เป็นเคสที่หญิงดูเยอะที่สุดนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะดูประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยความรักนะคะ แต่การเงินการงานนะคะ หญิงก็ให้คำแนะนำได้นะคะ ใครอยากเล่นหุ้น อยากเปิดร้าน อยากขายของนะคะ มาดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ว่าเราสามารถเข้ากับธุรกิจอะไรได้บ้างนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานนะคะ ขอโทษที่วันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่า พักผ่อนน้อยเดินทางเยอะนะคะ แล้วก็ทำคลิปบ่อยๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะ นะคะ หญิงก็พยายามอยู่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ